สวัสดีจากจิ่วเฟิ่น คุณกำลังชม Khon Deiyw Theiyw ครับ
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect. Took the highs with the lows.
สวัสดีเช้าวันที่สองที่ไทเปนะครับก็ อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวนอกเมืองไทเปนิดนึงนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวจิ่วเฟิ่นนะครับ แล้วก็ชิเฟิ่น แล้วก็ไปหัวตุงนะครับ ก็เที่ยวอยู่ละแวกนั้นแหละนะครับ วันนี้เลือกเดินทางโดยรถบัสนะครับ ก็จากซีเมนติงนะครับ จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะตอนนี้อยู่บนรถบัสแล้วนะครับ สายเก้าหกห้าเนาะ ก็ค่าโดยสารประมาณเก้าสิบไต้หวันดอลลาร์
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine.
โอเค ตอนนี้รถออกมาได้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ผ่านเมือง ผมไม่แน่ใจเมืองอะไร สวยดีเหมือนกัน ก็นะ วันนี้สภาพอากาศค่อนข้างครึ้มนิดนึงนะฮะ
Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now.
ไม่รู้ว่าตรงจิ่วเฟิ่นจะเป็นยังไงนะ แต่ภาวนาอยากให้แดดออก จะได้ถ่ายรู
Whenever I'm getting stressed out,
วางทางครับ
yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me.
โอเค หนึ่งชั่วโมงนิดๆ เรามาถึงจิ่วเฟิ่นแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่งลงจากรถบัสมา วันนี้สภาพอากาศครึมๆนิดนึงเนาะ ก็มีหมอก มองเห็นวิวนิดๆหน่อยๆ ก็ จิ่วเฟิ่นนะครับ เป็นเมืองเล็กๆ ที่อยู่ในเขตของจี้หลงนะครับ ก็ข้างในเดี๋ยวเราเดินไปมันจะมีจิ่วเฟิน จิ่วเฟิน Old Street อยู่นะฮะ เดี๋ยวมันมีของกิน เยอะแยะเลย เดี๋ยวพาไปกิน มีอยู่สองสามอย่างที่อยากกินที่นี่ นะ โอเค ตอนนี้เดินเข้ามาข้างใน จิ่วเฟิน Old Street แล้วนะครับ แต่ว่าร้านยังไม่ค่อยเปิดเลย <laughs> มาเร็วไปเปล่า ก็เดี๋ยวลองเดินเข้าไปข้างบนก่อน แล้วก็ เดี๋ยวค่อยกลับมาหาอะไรกิน นะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็มี เห็นไอติมถั่วตัด เดี๋ยวจะกินด้วย นะ เดี๋ยวไปตรงจุดไฮไลท์ที่ตรงน้ำชาตรงนั้นก่อน โอเค เราเดินมาได้หน่อยหนึ่งนะครับ นี่ถึงร้านไอติมถั่วตัด นี่เนาะ ให้ดูวิธีการทำ โอ้โห โอเค เดี๋ยวลงมากิน เออ น่ากินมากเลย เดี๋ยวลงมากิน เดี๋ยวลงมากิน เดี๋ยวขึ้นไปตรงจุดไฮไลท์ก่อน มาใกล้จะถึงตรงจุดไฮไลท์แล้วเนาะ ที่เป็นโคมไฟร้านน้ำชาเนาะ อยู่ด้านหน้านี้ คือจะบอกว่าเมื่อกี้เจอร้านขนมที่จะกินแล้วด้วยนะ ผมไม่รู้ชื่ออะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปกิน แล้วก็ไอติมถั่วตัดเนาะ โอเค เมื่อกี้เดินผิดทาง <laughs> เดี๋ยวเราไป นี่อยู่ข้างหน้านี้ ใช่ มันจะเป็นมุมฮิต จำได้ว่ามันต้องถ่ายจาก โรงน้ำชาอีกฝั่งไปอีกฝั่งสวย นี่ตรงนี้นะ นี่มุมฮิต นี่ตรงนี้ นี่นะ จริงๆมันต้องต้องซื้อน้ำชาร้านเนี้ย แล้วถึงจะถ่ายออกมาเป็นวิวเนี้ย ได้ นี่ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรา สั่งน้ำชาหน่อย ก็นี่นะ อาจจะใส่ เขาให้นั่งข้างนอก นะ <coughs> Can I sit here? โอเค เดี๋ยวเราต้องเดินออกไปถ่ายตรงนู้นอะ เดี๋ยวนั่งนี่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายตรงนู้น นี่นะ อันนี้โอเค มาที่มาสั่ง นี่เป็นคุณลุง ก็สรุปกินข้าวที่นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวลงไปกินขนมกันเนาะ ก็สั่งตัวนุชด้นนี้ไป กับมะม่วงปัน thank you โอเค ลองดูรสชาติจะเป็นไง คือที่มาเลือกร้านนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน <laughs> เพราะว่ามุมนี้น่าจะเป็นมุมฮิตที่เขามาถ่ายกัน นะ อันนี้ด้านหลัง ก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวไปลุยกัน โอเคนะ ตอนนี้เราขออนุญาตเขาขึ้นมาที่ชั้นสามเนาะ เพื่อมาถ่ายรูปตรงนี้ นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นมุมฮิตที่เขามาถ่ายรูปกัน นี่ ติดสายไฟนิดนึง น่าจะมุมนี้นะ นี่ สวยๆเลย ก็ <laughs> เราใช้เงินแก้ปัญหาเนาะ นิดนึง ถ้าอยากได้รูปสวยๆก็ พอดีกินข้าวพอดีแหละ ก็เลยเออ เอาเลย นี่นะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่สั่งมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เขาก็ให้เป็นเหมือน มะเขือเทศอะแช่เย็น แล้วก็เป็นเต้าหู้เนาะ นี่ กับวิวนี้ครับ ครับ โอเค ก็ทานข้าวเช้าอิ่มเป็นที่เรียบร้อย เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ แล้วก็ผม ดูคลิปผมอย่าดราม่านะครับ <laughs> ก็ เมื่อกี้สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม แล้วก็ผมก็เอา เขาให้เป็นซองใส่ช้อนกับตะเกียบมา ผมก็เอาซองออกอ่ะ โอ้โห ช้อนแบบ มีคราบแบบ เศษอาหารยังติดอยู่เลยอ่ะ คือแบบ เดี๋ยวให้ดูรูป นะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็ อร่อยให้หก สกปรกให้สิบครับ <laughs> ผมจะโดนดราม่าไหมเนี่ย โอเค ก็นะ อยากได้รูปสวยๆ ก็ลงทุนหน่อย เพราะว่าเนี่ย วิวตรงข้ามเป็นประมาณนี้ เขาไม่อนุญาตให้ขึ้นมาถ่ายรูปบนนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ลูกค้าเขา ส่วนใหญ่เขาก็จะถ่ายตรงนี้กัน โอเคนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ตรงโรงน้ำชาตรงจิ่วเฟิ่นเนาะ ก็เดี๋ยวเราหลังจากนี้เราจะกลับลงไปกินไอติมถั่วตัด แล้วก็เป็นไม่คล้ายเหมือนน้ำแข็งใสอะไรสักอย่างเนาะ เดี๋ยวลองไปดูกัน สวยๆอยู่ครับ โอเคเดินออกมาแล้วนะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็นี่เดี๋ยวมากินขนมร้านนี้ นี่น่ากินมากเลย เนี่ย
Hello，你好，还有啊？冰的多一点没问题呀。来看都需要再来。Hello，我 ice or hot？冰的、热的，温的，告诉我。冰的几碗？一个冰的哦，再一杯五十，
นี่น่ากินมากเลย
抱歉来笑喽。
Ice one yes.
Ice one, okay.
I'm sorry sorry sorry.
Thank you，来，谢谢，来谢谢，谢谢。好，抱歉来笑喽，Thank you。
<laughs> Thank you. Thank you. อ่ะ
后面是要几要几碗呢？Hello。
ก็ <laughs> ร้านเขาไม่มีที่นั่งนะ เดี๋ยวเรา อ๋อ มีเว้ย <laughs> เดี๋ยวนี้นี่ข้างใน เออ ข้างใน โอเค ตรงนี้เลย อ่ะแล้วนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็ห้าสิบไต้หวันดอลลาร์เนาะ นี่นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ นะมา มันเป็นเหมือนมันม่วง อะไรพวกเนี้ย เนี่ยถั่วแดง นี่นะ นี่ ประมาณนี้ มันเป็นเหมือนน้ำแข็งใสเนาะ มันเลือกได้ว่าจะเอาแบบร้อนหรือแบบเย็นนะ เรากินแบบเย็นดีกว่า โอเค ขอตัวกินก่อน โอเค อิ่มแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกัน นะ ร้านไอติมถั่วตัด คนไทยเยอะมากเลย เดินอยู่ก็ได้ยินเสียงคนพูดไทยกัน นี่ โอเค มา เรามาลุยกัน นี่นะ นี่นะ ไอติมโรตีถั่วตัดนะ Can I have one? Yeah.
Cilantro with cilantro.
Uh, a little bit. โอเค นี่ นี่นะ เดี๋ยวเขาจะทำให้ดู ตึงตึง <laughs> ค่ะยืนให้ดูได้น่ารักมาก โอ้ว้าว
Everybody? Okay.
thank you thank you
Okay, one more. You hold it, take a picture. Okay, picture.
<laughs> โอเค <laughs> นี่นะแม่ค้าก็ให้ <laughs> ถ่ายเลย โอเค
Do like that.
โอเค thank you thank you
Okay, yeah.
โอเค
Do the card now.
อ่ะ cut
Okay.
เท่าไหร่ how much
Fifty.
อ่ะ fifty โอเค
Yeah, fifty, yeah.
Okay, this one.
Down here.
Okay,
And take one.
I'll take a one.
Okay.
Okay, thank you. กิ๊กกิ๊กเลยนะ
No, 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 no.
<laughs>
Okay.
Thank you.
Okay, thank you.
โอเค นี่ได้แล้วคนละครึ่ง โอเค นี่นะ ก็ร้านนี้ <laughs> เขาก็จะตัดแบ่งครึ่งให้ดี กินง่ายดีนะ เราลองดู รถบัสหนึ่งศูนย์หกสอง หกสองหรือหกห้า หนึ่งศูนย์หกสองประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ มาลงที่สถานีนี้นะฮะ ลุยฟาง station เนาะ ก็เดี๋ยวจะต่อรถ รถไฟ local ไปอีก ที่ชิเฟินเนาะ อีกประมาณยี่สิบนาทีมั้ง น่าจะใช้ Easy Card ได้ แต่ว่าไป ไปไหนเดี๋ยวดูก่อนนะ ขอดูตั๋วแป๊บนึง ก็เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่นะฮะ ว่าไปชิเฟินแพลตฟอร์มไหน เขาบอกแพลตฟอร์มสามนี่โอ้ตอนนี้เหรอ เที่ยงครึ่งเฮ้ยก็บ่ายโมง โอ้ น่าจะอีกครึ่งชั่วโมง มั้ง ขอให้บ่ายโมงเลย <laughs> อีกครึ่งชั่วโมง
Took the highs with the lows, I
โอเคนะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีชิเฟิน station เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาจากตรงนู้นมาประมาณเกือบสี่สิบนาทีอ่ะ แต่มันเป็นรถไฟแอร์นะ ก็ดีอย่าง แล้วก็ให้ดูคนเยอะมาก ยังเดินไปไม่ได้เลย เดี๋ยวรอให้เขาไปก่อน แล้วเขาจะปล่อยโคมกันตรงโน้นนะฮะ เนี่ยข้างบนอ่ะ เห็นโคมอ่ะ ไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรารอให้คนเขาไปกันก่อนแล้วค่อยๆเดินไป ก็เดินมาได้สักพักหนึ่งเนาะ นี่ กว่าจะแทรกคนมาได้ก็ใช้เวลานะดูนะ แล้วก็ข้างหน้าเป็นรางรถไฟโบราณแหละ แล้วก็เขาลอยโคมกันตรงนู้น ตรงนี้เขาขายโคมกันเนาะ นี่ให้ดูนะ มันก็จะมีแบบสีก็แสดงความหมายอยู่ในนี้เนาะ ผมไม่ลอยนะ เพราะว่า อุ้ยเชี่ย ผมไม่ลอยนะ เพราะว่า เออไม่ ไม่ ไม่ ไม่ชอบนะ โอเค เขากำลังจะลอยพอดีเลย จะถ่ายดูก่อน นี่นะวิธีการถ่ายลอย ประมาณอย่างนี้เดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันบ้างดีกว่า อันนี้ <laughs> อยู่บนรางรถไฟเลยนะเออนี่ไปแล้วไปแล้ว <laughs> อีถ่ายรูปเปล่าบรรยากาศสองข้างทางนะนี่นะ คือจะบอกว่าที่เนี้ยหมู่บ้านแถวเนี้ยเขาร่วมมือกับรัฐบาลนะ คือถ้าสมมุติว่าโคมไปตกบ้านใครอย่างเงี้ย คือบ้านเจ้าของบ้านนั้นน่ะ สามารถเอาโคมเนี้ยมาเหมือนมา มาแลกเงินอะไรสักอย่างอ่ะ เพื่อชดใช้อะไรสักอย่างได้นะ ในกรณีที่โคมไปตกบ้านใครอะเนาะ ก็ดีนะ เหมือนมีชดเชยอะไรให้สักอย่าง ประมาณอย่างเงี้ยนี่ประมาณอย่างนี้ลงไปโอเคนะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มลอยแล้วสองคนนี้ นี่นี่วิธีการของเขานะ ประมาณนี้เฮ้ไปแล้ว <laughs>
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine.
เดี๋ยวลองเดินเข้าไปข้างในดูอีกนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง โอเคนะ ก็เดินมาสุดทางไม่มีอะไร เดี๋ยวเดินกลับไป หา คาเฟ่นั่งนิดนึงดีกว่า ตอนพักเหนื่อยแป๊บนึง ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อชิฟเฟิน ผมว่าหลักๆก็น่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ ลอยโคมกัน
Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me.
โอเค ตอนนี้ <laughs> ตัดภาพมา
Taking my time, yeah, I ain't perfect.
ตอนนี้อยู่ที่ไทเปแล้วนะครับ ก็พอดีแผนเปลี่ยนแผนนิดนึงฝนมันตกนะครับ ก็เนี่ยเพิ่งลงรถมาคันนี้ เก้าหกห้า เนาะ ลงจากจิ่วเฟิน เอ้ยไม่ใช่จากจิ่วเฟินขอโทษที จากหลิวเฟิน station ก็ขึ้นทางด่วนมาลงเนี่ยป้ายนี้ป้ายแรกเลย แล้วก็โชคดีนิดนึงว่า ตรงเนี้ยที่ลงเนี่ยมาอยู่ใกล้โรงแรมด้วย ก็เดี๋ยวเดินกลับโรงแรมก่อน ก็เปลี่ยนแผนเนาะ พอดีฝนมันตกจริงๆ จะไป อ่า หัวตง Cat Village ด้วยอะนะ แต่ว่าเออฝนตกหนักมากเลย ก็เลยเปลี่ยนแผน เอางี้ดีกว่า คือตอนเนี้ยเดี๋ยวจะกลับไปโรงแรมก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลางคืน เดี๋ยวพาออกมาเดินตลาด อ่า เล่าเหอ night market ดีกว่า เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนั้นกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็เนาะ จิ๋วเฟิน ชิเฟิน ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง กลับโรงแรมก่อน <laughs> โอเคนะ พอดีผมลืมเอา GoPro มา แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่าย ตอนเนี้ยอยู่ที่หน้าตลาดเล่าเหอแล้ว แล้วตัวเนี้ยเขามีเหมือนงานอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวจะให้ดู ตรงนู้นมีเหมือนงิ้วนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ แล้วก็ตรงนี้หน้าวัด ปะเดี๋ยวเราเข้าไปในตลาดกัน <laughs> โทษทีนะ ผมไม่ได้เอา GoPro มาพอดีแบตมันหมด อันนี้ใช้มือถือถ่ายอยู่นะครับ นี่ทุกคนเห็นแถวไหมนี่ แถว นี่ แถว อันนี้เป็นแถวต่อซื้ออ่าซาลาเปาอบโอ่งเนาะ เจ้าเนี้ยที่เขาบอกว่าได้มิชลิน เนี่ยนะเนี่ยจะให้ดูนี่ เจ้านี้ได้มิชลิน นี่เราซื้อได้เลยป่ะหรือต้องต่อแถวอะเอาต่อแถว ต่อแถว คือวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะ คนจะค่อนข้างเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นก่อน แล้วค่อยกลับไปดูร้านซาลาเปาอบโอ่งนะ คนเยอะมาก นี่นะ อันนี้น้องกิ๊กซื้อปลาหมึกนะครับ Spicy โอเค spicy โอเค <laughs> เจ้าของน่ารักมากเลยให้ถ่ายรูปวิดีโอด้วย โอเค ตอนนี้เบรกมากินปลาหมึกกันนี่เนี่ยฮะ บอกว่าปลาหมึกอร่อยมาก สดมาก มันเด้งมากเลยอ่ะ แล้วก็ซอส spicy เขาก็ไม่ได้เผ็ดมาก อร่อยหนึบๆแนะนำเลย อร่อย ให้บรรยากาศนะ คนเยอะมาก วันนี้วันเสาร์ด้วย หืม แน่นไปหมด แล้วก็เดี๋ยว จะไปต่อแถวซื้อเห็ดกับซาลาเปาอบโอ่งนะ คือคนแน่น <laughs> ไม่รู้จะได้กินป่ะนะ ไม่การันตี แต่มาแล้วก็ต้องกินอ่ะ อืม เอาตัวครับ มองกล้องไม่ถูกเลย <laughs> ไม่ โอเคนะ เดี๋ยวจะไปกินร้านนี้อีก ร้านหนึ่งชื่อ Crispy Donut นี่ อันนี้ เดี๋ยวลองไปดูกัน เมื่อวานพอดีน้องซื้อให้กินแล้วก็อร่อยดี เดี๋ยวไปซื้อของ นี่ อันนี้นะ เป็นโดนัท
ไม่ได้
ไม่ทัน
อ๋อ
นั้นเอาเอาเป็นชีสก็ได้ เอาชีส เอาชีสสองก็ได้
ชีสทู ทู
นี่ สั่งนะ เป็นรสชีสสองอัน นี่ นี่นะดูพ่อค้าพ่อค้าเต้นด้วย จะบอกว่ามาครั้งที่แล้วไม่ได้กินนะ แต่ก็ครั้งนี้ต้องไม่พลาด โอเคนะ ตอนนี้เดินมาสุดตลาดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเดินวนกลับไปอีกหนึ่งรอบเนาะ คนเยอะมากวันนี้วันเสาร์ โอ้โห กว่าจะหลุดออกมาได้นี่ใช้เวลานานเหมือนกัน เดี๋ยววนกลับไปใหม่ อาจจะถ่ายไม่ได้เยอะนะฮะ เพราะว่าคนแน่นจริงๆ แล้วผมก็ไม่ถนัดมือถือด้วย <laughs> โอเค ทุกคนตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว อยากกินน้ำมากเลย เดินหา เอ่อ วุ้นกบอ่ะ มันไม่มีแล้วอ่ะ เหมือนไม่มีเขาไม่ขายแล้วอ่ะ อืม เดี๋ยวจะซื้อน้ำอ้อยข้างหน้านี่แหละ นะ ครับ โอเค ตอนนี้เดินออกมาถึงหน้าตลาดเล่าเหอ Night Market แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อี พี นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อี พี หน้ายังคงอยู่ที่ไต้หวันเนาะ แล้วก็จะไปที่ไหนอะไรงั้นฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีจากตลาดเล่าเหอ Night Market ครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย
Taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now.